มาเล่นกับคุณลุงกันเถอะ เล่นกับคุณลุงเหรอ เล่นอะไรล่ะนะ อ่ะ ลองเริ่มเล่นเลยละกัน ในเช้าของการเป็น influencer ก็ต้องโพสต์โซเชียลก่อนแล้วนะ อาหารมื้อสายของวันนี้ค่ะ #1 กลุ่มคนรักเซลฟี่ค่ะ #2 ฉันอยากจะ make friend กับหนุ่มหล่อสาวสวยค่ะ #3 ถ้าชอบภาพเนี้ยก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะ โอ้สวัสดีตอนเช้าครับอสุสาซังวันนี้ก็สวยเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยอสุสาจังน่ารักอะหน้าตาช่างงดงามซะเหลือเกินอุ้ยตายแล้วตายแล้วหน้าตาเหมือนแฟนเก่าของผมเลย พอโพสต์รูปที่ผ่านฟิลเตอร์ไปปุ๊บแป๊บเดียวอ่ะก็มีคนมา retweet แล้วก็คอมเมนต์เยอะแยะเลย คนติดตามมากกว่า 50,000 คนและเป็น influencer ที่ดังมากเลยนะเนี่ยอสุสะซึ่งนั่นก็คือตัวฉันเองนั่นแหละ <laughs> ทั้งความหวังดี ความอิจฉาริษยา คำสรรเสริญชมเชย ตอนเนี้ยทุกสายตาจับจ้องมาที่สาวสวยอย่างฉันคนนี้ วันเนี้ยได้เติมเต็มอีโก้ให้ตัวเองได้แล้ว โลกโซเชียลตอนเนี้ยไม่ว่าอะไรอ่ะก็เป็นไปตามอย่างที่ฉันคิดแล้วล่ะ เอาล่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเช็คไทม์ไลน์ของเมื่อคืนก่อน ง่วงจัง ในขณะที่นอนเช็คไทม์ไลน์ก็หาวไป ว่างจังเลยนะ วันนี้จะเล่นอะไรดีนะเนี่ย มีคนชื่อลุงชิเกะส่ง DM มา อาซุซาจังหวัดดีตอนเช้าครับ ผลไม้ที่เป็นอาหารเช้าเนี่ยน่าอร่อยเนอะแต่ว่าอ่านเพิ่มเติม ทันทีที่ฉันเห็นแจ้งเตือนอันนี้โผล่มา ฉันก็เผลอทำหน้าคิ้วขมวดโดยไม่ได้ตั้งใจออกมา ต่อให้ไม่ต้องเปิดก็รู้ว่านี่คือ DM หรือข้อความส่วนตัวที่มาจากพวกตาลุงนั่นเอง มีพวก DM มาจากลุงๆแบบนี้หลายครั้งทุกอาทิตย์เลย เอาจริงๆต่อให้จะเป็นใครก็ตามแต่ ถ้ามาชอบฉันแล้วก็ช่วยสนับสนุนฉันเนี่ยก็ดีใจนะ ต่อจะให้เป็นชายวัยกลางคน แต่ก็มีหลายๆคนน่ะที่สุภาพแล้วก็มีสามัญสำนึกอยู่ ซึ่งเรื่องนั้นน่ะฉันก็เข้าใจดี แต่พวกตาลุงที่ส่ง DM มาเหล่านี้มักจะไม่ส่งข้อความเรื่องทางเพศมา ก็จะมาสั่งสอนหรือเทศอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งแม่งน่ารำคาญชิบหายอ่ะ แล้วก็เป็นงี้ประจำอ่ะ ฉันก็เลยไม่สนใจพวก DM เหล่านี้เลย แต่ว่า นานๆทีอ่ะ ลองไปคุยเล่นกับตาลุงเหล่านี้สักหน่อยดีไหมนะ ว่างอยู่พอดีเลย เฉพาะวันนี้เท่านั้นแหละที่มีบางเหตุผลนะที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบนั้น และด้วยเหตุนี้ก็ทำให้ฉันและคุณลุงคนนั้นเริ่มส่งเมสเสจแลกเปลี่ยนกัน อาซุสาจังหวัดดีตอนเช้าครับ ผลไม้ที่เป็นอาหารเช้าเนี่ยก็น่าอร่อยนะ แต่ว่าปริมาณมันน้อยเกินไปไหมอะพวกผู้ชายเนี่ยชอบผู้หญิงที่แบบแน่นๆอวบๆหน่อย เพราะงั้นต้องกินเยอะกว่านี้นะไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อวานผมอ่ะไปกินร้านเนื้อย่างแถวบ้านคนเดียวมาโอ้เหงามากเลย ไปกินเนื้อย่างคนเดียวเนี่ยไปยากจังเลยอ่ะ ว่าไปนั่นอาซึสะจังเนี่ยชอบเนื้อย่างใช่ไหมนะงั้นคราวหน้าเราไปเดทกินเนื้อย่างด้วยกันดีไหมจ๊ะตอนนี้ไดเอทอยู่นะแค่ข้าวเช้าก็พอแล้วส่วนเดทเนี่ยไปไม่ได้ค่ะเวรกรรมสงสัยคงจะยุ่งแล้วนะถ้างั้นก็ไปเดทกันวันที่หนูว่างละกันว่าแต่อาซึสะจังหนูคิดยังไงกับผู้ชายที่อายุเยอะกว่าเหรอ ตอบอะไรดีนะซ้ายก็คือชอบผู้ชายอายุเยอะกว่าขวาก็คือชอบคนอายุน้อยกว่าเอาเป็นชอบน้อยกว่าละกันเอ๊ะอย่างนั้นหรอกเหรออาซึสะจังเนี่ยแปลกจังเลยนะเพราะเด็กผู้หญิงโดยทั่วไปเนี่ยก็ต้องชอบคนที่อายุเยอะกว่าแต่ว่าผมเนี่ยก็มีคนบอกว่าหน้าตาดูหนุ่มกว่าอายุแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบคุยกับคนที่หนุ่มๆแล้วก็ไม่มีปัญหาครับผมฮะอย่างนั้นเหรอคะโธ่บรรยากาศกร่อยแล้วนะอาซึสะจังเนี่ยสงสัยจะเป็นคนขี้อายมากใช่ไหมงั้นเดี๋ยวลุงคนนี้จะนำให้เองไม่ต้องกังวลอะไรนะเออใช่ไหนๆก็สนิทกันแล้วอ่ะพอดีลุงมีรูปที่อยากให้อาซึสะจังดูอยากดูไหมเอ่ยรูปเหรอรูปอะไรอ่ะ จะตอบอะไรดีนะซ้ายก็คืออยากดูขวาก็คือไม่เป็นไร ดูอันตรายยังไงไม่รู้อ่ะตอบว่าไม่ดูแล้วกัน <laughs> เย็นชาจังเลยอ่ะลุงอ่ะเจ็บปวดมากเลยสงสัยคงจะนอนไม่หลับแน่ๆพรุ่งนี้คงจะไปบริษัทไม่ได้แง่ๆ ขอโทษค่ะเฮ้ยถ้าอาซึสะจังเนี่ยส่งรูปที่เซ็กซี่มาให้ลุงเนี่ยก็คงจะ happy มากขึ้นพอดีลุงอ่ะชอบเด็กที่คอสเพย์มากเลยโดยเฉพาะคอสเพย์เป็นตำรวจหญิงเนี่ยโอ้โหของโปรดเลยล่ะ ยังไงดีล่ะเนี่ยอันซ้ายก็คือส่งให้ละกันจะได้ไม่เคืองอันขวาก็คือด่าแม่งไปเลยว่าอีโรคจิตขี้โม้ยงั้นส่งไปแล้วกันฉันมีรูปที่ถ่ายตอนฮาโลวีนปีที่แล้วพอดีอ่ะเชิญ ไม่ไหวแล้วเว้ย สาวน้อยโคตรน่ารักกับมินิสเกิร์ตในคราบตำรวจสาว ทั้งต้นขาโคตรเซ็กซี่วิเศษมากเลยช่วยจับกุมกับผมด้วยครับขอเอารูปนี้ไปใช้ก่อนนะครับ Thank you very much แหวกฮะเอาไปใช้อะไรนะเดี๋ยวลุงเฮ้ยลุง แล้วอยู่ดีๆก็ไม่ตอบกลับมาเลยอ่ะจะทำอะไรกันแน่น่ะ ช่างเหอะไหนๆก็ว่างแล้วลองรอตอบแล้วกัน ขอบคุณมากคุณหนูผู้มีความกล้าและใจดีฉันคือนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นามว่าชิเกะโอจิซังเตอุสเพราะคำสาปของจอมมารทำให้พลังทางความคิดของฉันลดลงเรื่อยๆฉันถูกครอบงำทั้งทางร่างกายและจิตใจแต่เพราะเธอทำให้ฉันสามารถเอาชนะคำสาปนั้นออกมาได้ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะขอบคุณยังไงดี ฮะอะไรนะเพื่อตอบแทนด้วยพลังนักปราชญ์ของฉันจะสามารถดลบันดาลสิ่งที่เธอต้องการให้เป็นจริงได้หนึ่งข้อเอาล่ะสิ่งที่เธอต้องการคืออะไรล่ะเอ๊ะ อยู่ๆก็พูดอะไรเนี่ยคนเนี้ยสมองยังปกติใช่ไหมเนี่ยพูดคนละโทนกับคนตะเกียอย่างกับคนละคนเลยตอนที่หายไป10 นาทีนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ สิ่งที่อยากได้อะเหรอ ของแบบนั้นน่ะถ้าให้อยู่ๆพูดออกมาเลยแล้วก็ จะจริงจังไปทำไมเนี่ยตอบส่งๆไปแล้วกันอ๋องั้นอยากเป็นคนรวยค่ะจะได้มีตังค์ซื้อเสื้อผ้าน่ารักน่ารักเยอะๆคำขอนั้นได้รับแล้ว7 วันหลังจากนี้ให้ไปทางทิศตะวันออกจะมีร้านขายลอตเตอรี่อยู่เทพีแห่งความโชคดีนามว่าฟอร์จูน่านั้นจะต้องยิ้มให้กับเธอที่เป็นคนที่หัวใจงดงามแน่ๆเอ๊ะ อะไรนะลอตเตอรี่นี่หมายถึงหวยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนคุณลุง หลังจากนั้นไม่ว่าจะส่งข้อความไปหาคุณลุงเท่าไหร่ก็ไม่ตอบกลับมาอีกเลย ผ่านมาแล้ว3 ปี หลังจากได้รับข้อความนั้นฉันก็เดินไปซื้อลอตเตอรี่ที่ร้านทางทิศตะวันออกตามที่ลุงคนนั้นบอกมาฉันไม่เชื่อคำพูดของลุงคนนั้นหรอกนะแต่พักหลังมาเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่เลยแฮะ อากาศก็กำลังดีด้วยลองเสี่ยงโชคเดินไปสักหน่อยดีไหมนะหลังจากนั้น1 เดือนตอนที่เห็นประกาศรางวัลที่1ตรงกับเลขที่ฉันซื้อไว้หัวใจตอนนั้นแทบหยุดเต้นเลยแล้วฉันก็เลยรีบไปเช็ค account ของลุงคนนั้นปรากฏว่าทั้ง account และแชทที่เคยคุยกับลุงคนนั้นหายเกลี้ยงไปทั้งหมดราวกับว่าลุงคนนั้นไม่เคยมีตัวตนมาก่อน ระหว่างที่มองลงไปยังวิวของโตเกียวตอนกลางคืนที่งดงามราวกับอัญมณีฉันก็คิดขึ้นมาว่าลุงคนนั้นคือใครกันแน่นะความโชคดีครั้งนี้เป็นแค่เรื่องบังเอิญหรอหรือว่าจริงๆแล้ววันนั้นน่ะฉันได้สื่อสารกับมนุษย์ที่ฉลาดเหนือกว่าคนปกติผ่านทางโซเชียลจริงๆหรือเปล่านะไม่เข้าใจเลยอ่ะแต่ถึงอย่างนั้นน่ะก็มีเรื่องหนึ่งที่สามารถพูดได้ หลังจากวันนั้นการมีตัวตนของลุงคนนั้นก็ทำให้ฉันเป็นคนใจดีขึ้นมาหน่อยนึงล่ะ ครั้งนี้เลือกตอบว่าชอบอายุเยอะกว่าละกันโอ้ยโอ้ยดีใจมากเลยอะถ้างั้นตัวผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะเป็นแฟนของหนูได้แล้วสินะครับ <laughs> ด้วยเสน่ห์ของผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่อะผมอะจะทำให้อาซึสะจังอะคลั่งไคล้ผมเอง ฮะอย่างนั้นเหรอคะโธ่บรรยากาศกร่อยแล้วนะอาซึสะจังเนี่ยสงสัยจะเป็นคนขี้อายมากใช่ไหมงั้นเดี๋ยวลุงคนนี้จะนำให้เองไม่ต้องกังวลอะไรนะเออใช่ไหนๆก็สนิทกันแล้วอ่ะพอดีลุงมีรูปที่อยากให้อาซึสะจังดูอยากดูไหมเอ่ยรูปเหรอรูปอะไรอ่ะ จะตอบอะไรดีนะรอบที่แล้วเราตอบไปว่าไม่เป็นไรไปแล้ว อยากรู้อ่ะตอบซ้ายแล้วกันรูปอะไรวะขอดูหน่อยนะโอ้ยอยากดูขนาดนั้นเลยเหรอเออช่วยไม่ได้เลยนะให้ตายสิเด็กสาวสมัยเนี่ยลามกจริงๆเลยนะใช้ไม่ได้เลยนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยสำหรับอาซึสะจังอ่ะลุงจะให้ดูของลุงเนี่ยเป็นพิเศษเลยนะ เอ๊ะ จริงปะเนี่ยไอเวรเนี่ยมันส่งรูปอันนั้นของตัวเองมาให้เหรอวะเนี่ยโอ้นี่รับไม่ได้แล้วนะมึงเอาเชี่ยอะไรมาให้กูดูแต่เช้าเนี่ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโรคจิตโรคจิตโรคจิตขี้โมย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 บล็อกบล็อกบล็อกรีบบล็อกรีบบล็อก เหนื่อยโอ้ยเจออะไรมาวะเนี่ยกูอุตส่าห์เป็นวันอาทิตย์ทั้งทีต้องมาเจอเรื่องแบบนี้เนี่ยนะโคตรโชคร้ายเลยอะ ลุงที่ชอบกินเหล้าส่งรูปภาพมาลุงธนากะส่งรูปภาพมาลุงเล่นกล้ามส่งรูปภาพมาลุงแว่นส่งรูปภาพมา เอ๊ะทำไมมีคนไม่รู้จักส่งภาพมาเต็มเลยอ่ะอย่าบอกนะว่า เฮ้ยถ้าอาซึสะจังเนี่ยส่งรูปที่เซ็กซี่มาให้ลุงเนี่ยก็คงจะ happy มากขึ้นพอดีลุงอ่ะชอบเด็กที่คอสเพย์มากเลยโดยเฉพาะคอสเพย์เป็นตำรวจหญิงเนี่ยโอ้โหของโปรดเลยล่ะ ครั้งนี้ต้องเลือกอันขวาแล้วล่ะด่าแม่งไปเลยว่าอีโรคจิตขี้ม้อยอีโรคจิตใครจะไปส่งให้ล่ะฮะกับคนที่อายุเยอะกว่าทำไมทำกิริยาแบบเนี้ยโกรธแล้วนะเว้ยเด็กไม่ดีเนี่ยลุงจะต้องสั่งสอนแล้วนะ เฮ้ย จะตอบยังไงดีเนี่ยทางซ้ายก็คือบล็อกไปเลยทางขวาก็คือขอโทษ ขอโทษก่อนแล้วกันถ้าเข้าใจแล้วเหรอก็ไม่เป็นไรลุงเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ชอบเด็กที่ตรงไปตรงมาหรอกนะแล้วลุงเนี่ยนะเรื่องของอซึสาจังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็รู้หมดเลยเพราะลุงอ่ะรักเธอจากก้นบึ้งของหัวใจเลยล่ะเพราะงั้นคราวหลังอ่ะก็ต้องตั้งใจฟังที่ลุงพูดนะ ค่ะ หลังจากนั้นลุงชิเกะก็ส่ง DM มาหาทุกวันด้วยความที่ฉันกลัวจะทำให้ลุงคนนั้นโกรธไม่ว่าจะเช้าหรือค่ำฉันก็จะตอบ DM ของลุงคนนั้นตลอดพอมานึกตอนนี้นั่นคงเป็นความผิดพลาดของฉันล่ะ ความต้องการของลุงคนนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ส่งแต่คำว่าอยากเจอมาบ่อยขึ้นมากๆ นี่อาซึสาจังทำไมถึงมาเจอผมไม่ได้เหรอเข้าใจแหละว่าอายแต่เพราะเรารักกันมากขนาดเนี้ยถึงเวลาที่ต้องพัฒนาไปยัง step ต่อไปแล้วนะพักหลังมาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะตอบ DM ช้ามากเลยรู้สึกเป็นห่วงจังหรือบางทีเธอจะไม่สบายหรือเปล่าก็เลยทำให้ออกจากห้องไม่ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวลุงจะไปหาถึงที่บ้านเองถ้าดูจากรูปดอกไม้ไฟที่จุดตรงระเบียงที่หนูส่งมาให้ลุงเมื่อปีที่แล้วอ่ะบางทีหนูอ่ะคงจะอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แถวแถวแม่น้ำจุดๆๆของเมืองจุดๆๆใช่ไหมอ่ะฮะถ้าอย่างนั้นน่ะก็ใกล้บ้านของลุงมากๆเลยบางทีเนี่ยอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้นะเดี๋ยวอัศวินขี่ม้าขาวคนนี้จะไปหาแล้วนะเจ้าหญิงอสุสะตั้งใจรอให้ดีนะแหมพูดอะไรแบบนี้ไปซะได้เรา <laughs> อสุสะจางอยู่ไหม ไม่ต้องอายนะออกมาเร็ว โชคร้ายที่ตาลุงชิเกะเนี่ยเหมือนจะอาศัยอยู่ที่เมืองข้างๆ ทุกวันตอนกลางคืนน่ะเขาจะมาที่อพาร์ตเมนต์ของฉันแล้วก็ทุบตีประตูแบบนี้ตลอด ระหว่างวันน่ะฉันก็ต้องปิดผ้าม่าน แล้วก็ต้องล็อกประตูอย่างแน่นหนา แล้วก็ต้องกั้นหายใจจนกว่าหมอนั่นจะหายไป ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไหร่อ่ะ มีแค่ครั้งเดียวที่ฉันมีโอกาสที่จะวิ่งหนีไปที่สถานีตำรวจได้ ฉันก็บอกตำรวจอย่างจริงจังเลยว่าฉันน่ะโดน stalker คุกคาม อยากให้ช่วยเหลือด้วย แต่พวกตำรวจก็ไม่ค่อยสนใจ ทำไมถึงได้กลายเป็นเรื่องแบบนี้ล่ะเนี่ย ตอนนั้นน่ะน่าจะรีบบล็อกไปซะดีกว่า ฉันไม่น่าส่ง DM ตอบกลับไปเล่นๆหาลุงคนนี้เลยอ่ะ ถ้าฉันไม่โพสต์หน้าตัวเองลงโซเชียลก็คงจะดีกว่านี้ นี่คงจะเป็นสวรรค์ลงโทษ การกระทำไม่ดีที่ฉันเคยทำไปอ่ะ ตอนเนี้ยกรรมมันคงตามมาสนองฉันแล้วล่ะ เสียงเคาะประตูเนี่ยก็คงไม่มีวันจบลง ฉันหลับตาลงแล้วก็ภาวนาว่าช่วยไปที่ไหนก็ได้สักทีเถอะ ฮะ กับคนที่อายุเยอะกว่าทำไมทำกิริยาแบบเนี้ยโกรธแล้วนะเว้ย เด็กไม่ดีเนี่ยลุงจะต้องสั่งสอนแล้วนะ บล็อกไปเลยแล้วกันเฮ้อพูดคุยกับพวกลุงเนี่ยมันชักเบื่อซะแล้วสิ ช่างแม่งอ่ะบล็อกแม่งเลยแล้วกัน โอ้ยอาซึสาจังตอบหน่อยสิ ลุงล้อเล่นนะ ลุงไม่ได้โกรธอะไรเลย เพราะงั้นอย่างเงียบสิ โอ้ยหายไปไหนแล้วอะโอเคบล็อกละ ฮะสดชื่นจัง พอมาคิดดีๆเนี่ยอุตส่าห์เป็นวันอาทิตย์ทั้งที ถ้าเอาแต่คิดว่าจะทำอะไรดีเนี่ยเสียเวลาชะมัดเลย ปิดแอปโซเชียลแล้วก็บิดขี้เกียจสักนิด พอมองไปที่หน้าต่างก็เห็นว่าวันเนี้ยเป็นวันที่อากาศแจ่มใสจัง อุตส่าห์อากาศดีๆแบบเนี้ยไปเดินหาอะไรกินเล่นที่สตาร์บัคละกัน การเป็น influencer เนี่ย การได้ออกไปข้างนอกเพื่อหาคอนเทนต์อะไรใหม่ๆก็เป็นสิ่งสำคัญนะ เอาแต่อยู่บ้านเนี่ยก็คงไม่ดีกับร่างกาย เอาแบบนี้ละกัน ไปข้างนอกดีกว่า ไปแล้วนะคะ ฉันถือสมาร์ทโฟนแล้วก็กระเป๋าตังค์ไว้ในมือ แล้วก็เปิดประตูออกไปข้างนอกด้วยความรู้สึกที่สดใส ยินดีด้วย คุณได้ฉากจบครบทุก route หมดแล้ว ให้กลับไปที่หน้าแรกสุด แล้วก็กดเริ่มใหม่ ก็อาจจะมีอะไรก็ได้นะ ในเช้าของการเป็น influencer ก็ต้องโพสต์โซเชียลก่อนแล้วนะ พอโพสต์รูปที่ผ่านฟิลเตอร์ด้วยแอปแปลงเพศ แล้วก็เอาไปเข้า Photoshop ไปปุ๊บ แป๊บเดียวอ่ะ ก็มีคนมา retweet แล้วก็คอมเมนต์เยอะแยะเลยอ่ะ ทั้งความหวังดี ความอิจฉาริษยา คำสรรเสริญชมเชย ตอนนี้ทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉันที่ได้กลายเป็นสาวน้อยน่ารักแล้ว วันเนี้ยได้เติมเต็มความรู้สึกที่เหนือกว่าคนอื่นให้ตัวเองได้แล้ว โลกโซเชียลตอนนี้ไม่ว่าอะไรเนี่ย ก็เป็นไปตามที่ฉันคิดแล้วล่ะ คนติดตามมากกว่า 50,000 คนละ เป็น influencer ที่ดังมากเลยนะเนี่ยอาซึสะ ใช่อาซึสะเซอิจิโร่อายุ 39 ซึ่งนั่นก็คือตัวฉันเองนั่นแหละ <laughs> ในขณะที่นอนเช็คไทม์ไลน์ในโซเชียลฉันก็ยิ้มคนเดียว ว่างจังเลยนะ วันนี้จะเล่นอะไรดีนะ เอาล่ะ ผู้ติดตามที่รักของฉัน วันเนี้ยมาเล่นกับคุณลุงคนนี้กันเถอะ